เป็นนักร้องที่ฮอตที่สุดค่ะคิวงานเธอแน่นมาก
ไม่เลย
เออ
จัดการลำบาก
เออจัดการลำบากคือผู้จัดการ
คือคือมันมีงานแบบว่านานแล้วครับ
เออ
แบบในช่วงของแบบปีสองปีช่วงโควิดอะไรเงี้ยครับใช่ใช่ที่มันต้องทยอยกันด้วยอะไรซึ่งมันก็ค่อนข้างเอ่อยากหน่อย
อ่า อืม
แต่ผมว่าจริงๆตัวตัวทีมงานของผมจะเหนื่อยกันมาก
อืม อืม
ทีมงานเบื้องหลังก็ไปก่อนกลับหลังอะไรเงี้ยใช่
อืม
อย่างตอนนี้มีทุกวันเลยไหมคะนนท์กับงานร้องเพลง
อืม ตารางแน่น
<coughs>
แน่เห็นไหม
เข้าได้อีกครับ
อ่ายังมีเวลาอีกเหรอ
เออเขาเขาได้อีกเหรอ
เข้าได้อีกเข้าได้อีก
เออ
เข้าได้อีกเข้าได้อีกเข้าได้อีกเดี๋ยว
เออ
ถามผู้จัดการยังคะว่าได้ได้ชัวร์หรือเปล่า
แต่เวลาแบบเออ
ใช่ใช่ผู้จัดการก็อาเจียนออกมาเป็นตารางคิวแล้ว
เออ
อ่า
ฮะตอนนี้
เออ
แต่ก็รู้สึก happy นะ คือตัวผมก็รู้สึกว่าถึงถึงสิบปีแล้วอ่ะเราทำงานแต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันน่าเบื่อตรงไหนอ่ะผมก็รู้สึกสนุกอะไรเงี้ยในขณะเดียวกันเอ่อเพื่อนๆในการทำงานเราเราจัดหาระบบที่ดีมากขึ้นในงานของเราได้มากขึ้นทำงานให้มันตรงกับ
เออ เออ
standard ที่เราต้องการได้มากขึ้น ตัวผมก็ยิ่งรู้สึก
อืม
happy แล้วก็ทุกที่ที่เราไปเราเรามีคนไปรอครับ
อืม
เพราะนั้นแบบมันมันต้องทำให้ดีอะไรเงี้ยมันมันรู้สึกสนุกจริงๆ
อืม อืมเวลาทำงานเยอะๆมันมันแบ่งร่างยังไงหนูทุกวันเนี่ยแบบว่าคืองานทุกวันเลยอะไรเงี้ย
ทำงานเยอะๆเหรอ ยากไหมยากนะสำหรับนนท์นะสำหรับนนท์ยากไหมก็ก็ยาก
เออ อืม
เพราะว่าเอ่อมันยิ่งยิ่งในตอนนี้เนี่ยมัน festival อะไรมันก็เยอะครับ
เออ
เพราะนั้นในแต่ละเวทีมันก็ค่อนข้างจะใหญ่เยอะอะไรเพราะนั้นบางทีเล่นชั่วโมงเดียวมันก็
อืม
drain energy เราหมดเหมือนกันด้วยเวลาที่เราเจอคนเยอะอะไรแต่เหนือสิ่งอะไรผมก็ยังรู้สึกว่า ผมก็ยัง happy นะ ถึงแม้ว่าพี่ๆศิลปินหลายๆคนจะรู้สึกว่าเราเราเอ้ยมันโหดได้ป่าวะอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม เออเออ
ตัวผมก็ก็ยังรู้สึกว่าโอกาสอย่างนี้เราก็คงปีหน้าผมอาจจะ balance มากขึ้นกว่าเดิม อาจจะดูแลพ่อแม่มากกว่าเดิม
อ่า
เพราะว่าสองคนนี้ก็เริ่มเริ่มอายุเยอะครับเริ่มอายุเยอะ
อ่า อ่า
เริ่มเกเรกันเริ่ม
เกเรเกเรเรื่องอะไร
เริ่มกินเริ่มอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่เราก็ต้องแบบว่าคอยบอกคอยเตือนแล้วก็ผมรู้สึกว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมาเราเราเห็นคุณค่าของช่วงเวลาที่ได้อยู่กับพ่อแม่ด้วยแหละเพียงแต่ปีนี้เราก็จัดการเคลียร์งานของเราด้วยที่แบบรับมานานแล้วรับปากเขาไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืม อืม ทำงาน อืม
แปลว่าเราก็รู้ตัวใช่ไหมคะนนท์ว่าปีนี้อาจจะแบบผมหน้าหนัก
เพราะนั้นก็
งาน
เกินไป
ปี
เออ
อะไรเงี้ย
นี้โหมเพราะว่าจริงๆมันมันคือเก่าด้วยครับมันคืองานที่แบบนานมากซึ่งลูกค้าก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะลูกค้าก็ใจเย็นใจแข็งมากไม่
เออ อั้นมาด้วยอ่า อ่า
cancel เพราะเขากลัวไม่ได้อีกอะไรเงี้ยครับ
เออ
เพราะนั้นตัวผมก็ยิ่งยิ่งรู้สึกว่าเออเขาก็เออให้ใจก็เลยอยากอยากทำให้ดี
อ่า
แล้วเราเองแบ่งเวลานอนยังไงตอนนี้เออ
ผมแบ่งเป็นห้านาทีสิบนาที
อ๋อแนบเอาถือว่า
นอนนอนนอนในรถเงี้ยเหรอ
อ่าบนรถบ้างบน
นอนแล้ว
เออ
เครื่องบ้างอย่างล่าสุดเราไปเล่นพีพีก็บนเรืออะไรเงี้ย
เออ อื มมีอืมเรียกว่าคือไม่ว่าจะแบบนอนน้อยแค่ไหนอะไรแต่ขึ้นบนเวทีก็คือห้าสี่สามสองได้เลยเออ
ก็แล้วแต่ ได้
เออ
<clears throat> เพราะผมรู้สึกว่าคนก็พร้อมเราก็ต้องพร้อม
อืม
ใช่
อย่างบางคนเขามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับเสียงอะไรเงี้ยของเราไม่มีใช่ไหมนนท์
เออ
balance มากขึ้นเพราะว่าโดยโดยเฉลี่ยตอนนี้นนท์ไม่ได้รับ <coughs> นนท์นนท์ไม่ได้รับ
<laughs> มันย้อนแย้งอยู่นะ
เสียงเสียงมีปัญหาไหมผมว่ามีแล้วแหละ
มันย้อนแย้งเลย
ผมว่ามีแล้วน่าน่าจะเป็นน้ำแตงโมเมื่อกี้นะ
อันนี้ค่ะ
เอ่อหลักๆ
เออ
balance มากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของแบบโชว์ด้วยอะไรเงี้ยตอนก่อนก่อนหน้านี้มันค่อนข้าง
เออ
เพลงเรามันค่อนข้างยากและหนักอะไรเงี้ยแล้วพอเรา
อืม
manage เวลาพักผ่อนไม่ได้มันฟื้นตัวไม่ทัน
อืม
ก็จริงๆก็ในในในฐานะที่แบบว่าเราเจ็บมาเยอะเหมือนกันในช่วงปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยส่องกล้องเป็นว่าเล่นเลยอะ
เออ เออร่างกาย
ส่องกล้องเป็นว่าเล่นคือดูเสียงเป็นแล้วอะดูเสียงตัวเองอะเป็นแล้ว
จริงเหรอ
หมอครับ
ไม่ต้องให้หมอดูหรอก
หมอครับตรงนี้มันแดงนะตรงนี้มันบวมหมอบอกเอ้ยดูเป็นแล้วนะเนี่ย
เก่งเก่งเออเออ
เออคือเวลาแบบว่าหมอ
นี่รอบหน้านี่หมอส่องกล้องไปอย่างเดียวก็พอหมอ
อ๋
ดูเอง
ส่งไปดูที่บ้านได้เลยอะไรเงี้
อ
เออ
ยอย่างล่าสุดเราก็ทักน้องๆไปอะไรเงี้ยว่าเอ้ยเสียงแบบนี้มันมันเหมือนมีอาการบวมและแดงนะอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความที่มันเออ คือแค่น้องร้องร้องออกมาคือเรารู้แล้วว่าเสียงอะ
น้องพูดน้องไม่ไหว อย่างอย่างก่อนหน้านี้ก็น่าน่าเป็นน้องๆในค่ายนี่แหละครับก็ได้ทักไปว่าน่าจะมีบวมมีแดงนะกลายเป็นว่า
อ่า อืม
ผู้เชี่ยวชาญ
มันเป็นจริงหมดเลย
เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง
เชี่ยวชาญ
แล้วเราก็ยิ่งรู้สึกไม่ดีใจเลยที่มันเป็นจริงตามที่เรานั่นเออใช่
เสียงหมอ เออแผนปีใหม่มีแผนไปไหนไหมครับปีนี้
แผนปีใหม่เหรอครับ
ทำงานอย่างเดียว
ทำงานนี่แหละ
ก็จริงๆปีใหม่ตอนนี้ก็ยังทำงานทำงานอยู่เพราะว่าเออ
อืม
งานมันรับไปแล้วฮะ
อ่า
รับไปแล้วแล้วก็ผมว่าจริงๆก็น่าน่าจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเพราะว่าในส่วนต้นปีหน้าก็น่าจะเป็นอีกต้นปีที่สนุกอ่ะ
อ่า
ใช่ที่เรารับรับไว้แล้วนะครับก็อยากให้แบบ ตามดูกันให้ดีแล้วก็หยอดกระปุกเก็บค่าบัตรกันไว้ด้วย
เออ เอ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
มีอีก
อ มีอีก
มีอีกแน่นอน
ครับ
อ่า
เออ
โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ